อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับหนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะหนูจะมาแชร์วิธีการลดจุดด่างดำจากสิว แล้วก็ผิวหน้ามีความหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ และสำหรับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สูตรนี้นะคะแนะนำว่าให้ทำติดต่อกัน 3 วัน และหลังจากนั้นก็เว้นระยะไปนะคะ อย่างเช่น 2 วันครั้ง 3 วันครั้ง แล้วก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบไปเรื่อยๆนะคะ ลองทำติดต่อกัน 1 เดือนดูนะคะ แล้วก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนผสมอย่างแรกเป็นกล้วยค่ะ ใช้กล้วยครึ่งลูกนะคะ ใช้เล็กน้อยนะคะ เอาที่หน้าเราพอดีก็พอนะคะ แค่นี้ ใส่ลงไปเลย 2นะคะก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ ไม่มีแบบสดแบบนี้นะคะ สามารถใช้แบบเจลได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วโนแนะนำให้ใช้แบบสดนะคะ แล้วเอาทั้ง2อย่างนี้ไปปั่นค่ะ ปั่นมาได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ได้ปริมาณที่พอดีกับหน้านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเติมโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ต original สูตรธรรมชาตินะคะ หรือว่าสูตรแบบไม่ผสมผลไม้อะไรใด ๆนะคะ 1 ช้อนค่ะ แล้วตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง1ช้อนนะคะ สูตรนี้อย่างที่หนูบอกนะคะว่าสามารถทำได้ทุกวัน เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีกรด AHA จากมะนาวหรือว่ามะเขือเทศเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถเติมความชุ่มชื่น แต่ว่าสามารถผลัดเซลล์ผิวออกได้ดีนะคะ ได้ดียังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทากันค่ะ ได้แล้ว ตอนนี้มาถึงวิธีการทากันแล้วนะคะ ก่อนทาล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าทาให้เยอะที่สุดนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือในช่วง 1-3 วันแรกที่เราใช้สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้จนแห้งสนิทเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนูไปเปลี่ยนผ้าคลุมฮิญาบนะคะ เพราะว่าผืนนั้นคือแบบทายากนะคะ อาจจะไม่ทั่วหน้าแล้วก็มันหกสกปรกนะคะ ตอนนี้หนูก็ทิ้งไว้จนแห้งแล้วนะคะ หลังจากแห้งทุกคนค่ะ หนูจะใช้วิธีการลูบนะคะ ใช้มือลูบเบาๆค่ะ มันก็หลุดได้แล้วนะคะทำแบบนี้นะคะ ติดต่อกัน 3 วันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการล้างหน้าปกตินะคะทำแบบนี้นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วหลุดออกได้ดีมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ลองนำไปใช้กันดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนูด้วยนะคะ วันนี้นูไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พยายามจะหาสิ่งดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ